สวัสดีครับ ผมนรบดีสินเจริญนะครับ หรือว่าหมอมอสครับ เป็นทันตแพทย์ประจำคลินิกทันตกรรมสีวลีครับ การตรวจสุขภาพช่องปากทุก หก เดือนนะครับ จะช่วยให้เราสามารถป้องกันปัญหาต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นจากแบคทีเรียและโรคแทรกซ้อนได้นะครับ ซึ่งทันตแพทย์จะตรวจสุขภาพช่องปากของเราอย่างละเอียด ถ้าเกิดพบปัญหาที่เกิดขึ้นครับ ก็จะแนะนำวิธีการรักษาได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ก่อนปัญหานั้นจะลุกลามไปเป็นปัญหาใหญ่โตนะครับ หินปูนนะครับ หมอจะเริ่มก่อนว่าหินปูนเนี่ยเกิดจากคราบพลาคนะครับ เกิดการทำปฏิกิริยากับแบคทีเรียนะครับทำให้เกิดเป็นชั้นหินปูนขึ้นมา แล้วเมื่อไหร่ที่มันเกิดเป็นชั้นหินปูนเนี่ยเราไม่สามารถแปรงออกได้ จะต้องเอาออกโดยการขูดหินปูนเท่านั้น ซึ่งถ้าเกิดไม่มีการขูดหินปูนนะครับ หินปูนเนี่ยก็จะสะสมหนาขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้เกิดการละลายของกระดูกเบ้าฟัน ซึ่งจะทำให้เกิดฟันโยกในอนาคตได้ หรือเรียกง่ายๆว่าโรคเหงือกครับ คนไข้ที่มีความกังวลนะครับ หรืออยากป้องกันปัญหาเหล่านี้ไม่ให้เกิดขึ้นนะครับ แนะนำให้มาพบทันตแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพช่องปาก หรือมาขูดหินปูนทุกๆ หก เดือน เพื่อป้องกันปัญหาเหล่านี้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับสำหรับคนไข้ที่อยากมีสุขภาพช่องปากที่ดีนะครับ สามารถเข้ามาพบหมอหรือหมอท่านอื่นๆได้ที่คลินิกสีวลีนะครับ เรามีทันตแพทย์ประจำอยู่ที่คลินิกคอยให้คำปรึกษาทุกวันเลยครับผม